อ้าวต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าวันพุธที่สิบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสามคำ เดือนสิบ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามะนิ โชติระโส ยะถา จันโทสัพพะโล โคเวนัสตุมาเทภวันวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจันตารโอธรรม ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังปฏิสังขโยนิโสบินทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายา ยาวะเทวาหิมาสกายาสาธิติยายาปนายาวิหิสุปรติยาพระมจาริยานุกหายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคาเมนวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะพาสุวิหารโลจาติ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันสถานิมยังภันเต อาวุธามะพะหุจิจามยัง พะหุคารานิยา
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทาง
สาธุภันเตเสสังมังคลานิยาจามะ
เอวังโหตุขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ